สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง กับบรรยากาศป่าอ้อยตอนเช้าครับ <coughs> พามายามหนูคือเก่าแล้วครับ หมานบ่หมานกะเสียเอาลงครับมื้อนี้ กับด้วง 15 หลังครับ ใกล้ปิดฤดูกาลหาหนูแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้บ่มีหมายแล้วบัดนี้ พุ้นละครับ ไปปลายปีพุ้นละบัดนี้ ถ้าให้อ้อยมันใหญ่ก่อน สิได้ไม้อยู่ดอกครับ ไม้นี่ ไปครับ ไปเบิ่งหลังแรก ลุ้นนำกันเลยครับ หลังแรก บ่เห็นฮอย บ่เห็นหยังดอกครับ เสียบอย่างเดียว <coughs> เป็นได เงียบคือเก่า ไป หลังที่สองครับ ไป หลังที่สองก็เงียบพี่น้อง หลังที่สองก็เงียบ หลังที่สามกันต่อเลยครับ ใส่น้องหลังที่สาม หลังที่สามก็เงียบ หลังที่สี่เป็นได หลังที่สี่ก็เงียบ โอ้ยนอ สิมีแต้มบ่นอเช้านี้ แต่หลังใดก็คือแต่เงียบ หลังที่ห้า คือบ่หมานคือเขาแน่ หลังที่ห้าเป็นไดครับ หลังที่ห้า โอ้ อยู่เลิกแท้ เงียบคือเก่าพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง แต้มแรกของเฮา โอ้ ว่าสิบ่มีโตแล้ว ใส่ละโตหนู โตงามบ่ มาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งกันนะ โตหนู โอ้ โตงามอยู่เด้ เห็นว่ากะ ว่าแต่สิบ่มีแต้มนำเขา บักกึก มันแท้ครับรุ่นนี้ อ๋อ แต้มแรก แต้มแรก แหกมัน มีแต้มแล้วพี่น้อง เบิ่งลุ้นแต้มต่อไป โอ้ สองแต้มก็สิดีใจแล้วครับมื้อนี้ ได้มาแต้มหนึ่งแล้ว เพิ่นสิบ่ให้อยู่ติ อีกจักแต้มหนึ่ง ถ้าลุ้นครับ ถ้าลุ้น จะได้บ่แต้มสอง หนึ่งแต้ม สวยๆ พอแต้มสองเนี่ยนะ ไป โอ้ เงียบ หมายงามอยู่ครับ หมาย แต่บ่มีฮอย หมายเนี่ยโอเคเลยครับ สภาพหมาย แต่ว่าฮอยหนูบ่เห็น จักไปอยู่แจใดเบิด หนู ป่าอ้อยเขาก็ตัดเบิดเลย เหลือแต่ป่าอ้อยเกิดใหม่ครับ อันนี้ ไป มีแต้มอีกบ่ มีแต้มเพิ่มไหม เช้านี้ เงียบพี่น้อง เงียบ ยังเงียบครับ แต้มสองยังบ่มา เฮ้ย เบิ่งสภาพไม้พี่น้อง งามอยู่ หนูบ่มีโตครับ มีจักหลังวะ ฮะเหลือสองหลังนี่แหละพี่น้อง ถ้าจำบ่ผิด เอ้ยเงียบคือเก่า แปลกใสว่าสัน มิสซีลี เอาเหลือสองหลัง อีกหลังหนึ่งแล้วก็ฟังพุ่นอีกหลังหนึ่งครับ เงียบ เบิ่งพี่น้อง นี่ครับของผมแต้มเดียวเขาเลาะ15หลัง ของทีมงานครับ15หลังคือกัน4แต้มนี่จะโตงามๆเลยครับเบิ่งพุ่นอ่ะ โอ้ แล้วก็นี่ครับเมื่อคืนผลงาน อันนี้หนูสันตอกครับ ตอกมันผ่านโบ สับไฟแตกของแท้ครับ โตบักกึกเลย ยังทีมงานยังมาบุครบครับเหลืออีก2คน สิมีเพิ่มอยู่หรอกครับมื้อนี้ไม้ปลาอ้อย หนูมันสุดตัวเลยนี่พี่น้อง เบิ่งนี่เบิ่งแต่ท้องมันนี่ เขาจึงเสียมันเบิดแล้วนี่ เดี๋ยว <coughs> หมานครับมื้อนี้หมาน ครับพี่น้องบัดนี้สรุปผลงานของทีมงานทั้งเบิดเด้อพี่น้อง เบิ่งตัวหนู โอ้นี่ครับ นายพราน ตอกกระมานด้วงกระมานครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ฝากติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อช่องทิวไทโซ่ครับ จังใดก็ ผู้ใดมักเบิ่งการหาอยู่หากินแบบนี้ก็ฝากติดตามน้ำครับ โอเคครับเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ